สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Better Trade รายการที่จะมาแนะนำให้คุณผู้ชมนั้นเลือกหุ้นให้ถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมด้วยโปรแกรม eFin Stock Pick Up ค่ะ และวันนี้คุณผู้ชมพบกับดิฉันมนทนัทคงสังรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้นะคะ และเป็นประจำนะคะ รายการของเราจะมีอีกหนึ่งท่านเข้ามาร่วมพูดคุยกับเรา ซึ่งเขาก็นั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะ กับคุณวชิรเมษฐ์ ธเนศสถิตพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อื ม
ช่วงนี้เราเกี่ยวกับพูดเกี่ยวกับข้อมูลปัจจัยพื้นฐาน
ปัจจัยพื้นฐานนะคะคือในเทปก่อนๆเนี่ยเราจะพูดถึงการใช้ตรง
อ่าผ่าน
Stock
ปฏิทินอ่า
Stock Focus อ่าซึ่งจะดูปฏิทินแล้วก็ดูได้ว่าเออวันไหนหุ้นตัวไหนจ่ายปันผล
อ่า Stock Focus ใช่ครับ
หุ้นตัวไหน
อ่าขึ้นเครื่องหมาย warrant อ่ามีประชุมผู้ถือหุ้นด้วย
แจก warrant อ่า อ่าต่างๆ
อ่านะ
มากมายคือเป็นประโยชน์ของการใช้ปฏิทินถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าตรง Stock Focus เนี่ยยังมีอีกหลากหลายให้เราสามารถดูได้ค่ะวันนี้พี่เมธเอาอะไรมาแนะนำคุณผู้ชมกันบ้าง
ใช่ จริงๆเราจะพูดถึงฟังก์ชันที่ใช้เปรียบเทียบข้อมูลด้านปัจจัยพื้นฐานนะครับเราจะพูดถึงสถิติหลักทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
ฟังดูดีมากสถิตินะ
สถิติ
เออจริงๆคือเราต้องการจะดูเอาตัวเลขทางการเงินอย่างง่ายๆของบริษัทจดทะเบียนแต่ในกลุ่มอุตสาหกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับมาเปรียบเทียบอ่าแต่วันนี้เราต้องมี
อ๋อค่ะ
concept แล้วก็มีความเข้าใจเขาสักนิดหนึ่งว่าจริงๆการเปรียบเทียบตัวนี้นะครับมันก็ช่วยในเรื่องของการวิเคราะห์ถูกแพงแต่ความถูกแพงมันเป็นเรื่องหนึ่งกับ การที่คนให้มูลค่ามันไปอีกเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ
มันมีอยู่สองส่วนด้วยกันคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องมือเลยดีกว่าจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็คลิกที่
อืม
Stock Focus ทางด้านซ้ายหลังจากนั้นเลือกด้านบนครับ สถิติหลักทรัพย์ปึ๊บขึ้นมา เสร็จแล้วก็ขยายใหญ่สักนิดหนึ่งอ่าเปิดมาดูนิดหนึ่ง ในส่วนนี้นะครับวิธีการที่เราใช้งานเนี่ยเราก็เลือก sector ตรงนี้ครับ ว่าเราจะเลือกกลุ่มหุ้นใดอ่าดูเป็นกลุ่มเลยนะแต่ว่าเรา default ไว้ที่แบงค์แหละดีแล้ว แล้วเราก็กดปุ่ม go นะครับซึ่งคราวนี้เขาจะมีวันที่ตรงนี้ให้เราตั้งได้ว่าดูอ้างอิงราคาอ่าช่วงเวลาไหนนะครับแต่เราก็ดูค่าล่าสุดแหละซึ่งมันก็จะอ้างอิงราคาปิดวันก่อนหน้าโดยธรรมชาติ
ช่วงไหนอ่า ค่ะ
คราวนี้พอเรามาดูตรงนี้แล้วนะครับมันก็จะสรุปอะไรบ้างที่เราสามารถดูได้แบบ คร่าวๆและพอเป็นประโยชน์บ้างนะครับสำหรับนักลงทุนเนี่ย มันจะมีที่สำคัญด้วยกันถ้าเราต่อยอดจากฟังก์ชันที่เราพูดถึงคือหุ้นปันผลอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางคนก็อาจจะนึกถึงเงินปันผลเนี่ยเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนเงินปันผลตรงนี้
อืม
อ่าซึ่งเราอาจจะดูได้อันนี้คือหุ้นในกลุ่มแบงค์เนี่ยถ้าเราดูไปเฮ้ยแบงค์แรกได้ให้ได้ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสี่ สองเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า อย่างตอนนี้เราจะเห็นเลยว่าถ้าเราตั้งต้นจากเงินปันผลเนี่ยนะเอาแบบยังไม่ได้ดูคุณภาพเขานะ
ค่ะ
มีหุ้นอยู่ประมาณสามตัวที่ในกลุ่มแบงค์ที่ได้ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่ามีตัวอะไรบ้างอ่ะ
อื
นี่เลย
ม
ตัวแรกเลยนะครับ ที แคป
ที แคป
อ่าจากล่างขึ้นบนตัวที่สองนะครับสไลด์ไปเค
เคที บี
ที บี ตัวที่สาม
เค เค พี
อ่า เค เค พี
ค่ะ
คราวนี้ทั้งสามตัวนี้ให้ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ นิดๆอ่า
อืม
เราก็เฮ้ยสามตัวนี้สูสีว่ะ แต่ว่า หุ้นตัวไหนดีกว่าตัวไหนถ้าวัดปันผลที่มันเฉือนกันนิดเดียวดูแล้วไม่เยอะ
ค่ะ
เราก็อาจจะ ไปสังเกตอีกอันหนึ่งถัดไปฟึบ อันนี้เรียกว่า ราคาหารด้วยมูลค่าทางบัญชีอีกช่องหนึ่งฮะ
อืม
หมายความว่าเราต้องมาเข้าใจคำว่ามูลค่าทางบัญชีก่อนนะ มูลค่าทางบัญชีถัดออกมาอีกช่องหนึ่งอ่าถัดออกมาอีกช่องหนึ่งเขียนว่ามูลค่าทางบัญชีจะเข้าใจง่ายกว่า ยกตัวอย่างที่มีการพูดกันนะให้ให้แบบเข้าใจง่ายโดยทางบัญชีก็คืออย่างนี้ ยกตัวอย่างเช่นหุ้น เค ที บี เนี่ยนะครับ มูลค่าทางบัญชีเนี่ยสิบเจ็ดบาทสิบเก้าสตางค์ แต่ถัดมาทางซ้ายมือเนี่ยราคาหุ้นปัจจุบันขาย สิบเจ็ดบาทแปดสิบ
ค่ะ
แสดงว่า ถ้าเรานำสินทรัพย์ของ เค ที บี เนี่ยไปขายทอดตลาดในราคาตามบัญชีเนี่ย
อื ม
เราจะขายได้ราคา สิบเจ็ดบาทสิบเก้าสตางค์ แต่ราคาหุ้นปัจจุบันมันซื้อขายกันที่ สิบเจ็ดบาทแปดสิบสตางค์
สิบเจ็ดบาทแปดสิบสตางค์ก็คือว่าจะได้ถูกกว่าถูกไหมคะ
อ่าอันนี้อันนี้แพงกว่าหมายว่าราคาหุ้น
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
สิบเจ็ดบาทแปดสิบแต่ถ้าเราเอาไปขายได้แค่สิบเจ็ดบาทสิบเก้าสตางค์อ่า
ค่ะ อ๋อ อ่ะเข้าใจละ ค่ะ
แต่ถัดมาอีกตัวหนึ่งข้างบนครับน้องเกดครับ มันเขียนว่ามูลค่าทางบัญชีคือ เค เค พี เนี่ย สี่สิบสี่บาทสามสิบสองสตางค์
ค่ะ
แต่ว่าราคาในกระดานหุ้นปัจจุบัน สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
สามสิบห้าบาท
แสดงว่าราคาหุ้นถูกกว่ามูลค่าทางบัญชี
อื
อ่า
ม
เมื่อเรานำราคาหารด้วยมูลค่าทางบัญชีค่ามันเลยได้น้อยกว่าหนึ่ง
อ๋อ ได้น้อยกว่า
ถ้าเราดูหุ้นสองตัวนี้ น้องเกดคิดว่าใครถูกใครแพงครับ
ใครถูกใครแพง
เออระหว่าง เค เค พี กับ เค ที บี
เค ที บี ถูกหรือเปล่าคะ อันนี้เดา
อ่ะเดาเดาใช่ไหมอ่า
<laughs> เดา
ถ้าในความรู้สึกของคนทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราเรียนการเงินก่อนนะยังยังไม่ได้ดูคุณภาพมาคุณภาพบริษัทเนี่ยเราก็คงจะคิดว่า เค เค พี อาจจะถูกกว่าเพราะอย่างนี้เพราะอย่างนี้คือคือถ้าเราซื้อเนี่ยตอนนี้มันถูกกว่ามูลค่าจริงที่เขามี
อืม ค่ะ
เพราะว่ามูลค่าทางบัญชีเขาสี่สิบสี่บาทเราซื้อได้สามสิบห้าบาทกว่า
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่ว่า เค ที บี เนี่ยมูลค่าบางบัญชีเขาสิบเจ็ดบาทสิบเก้าตังค์แต่เราต้องซื้อสิบเจ็ดบาทแปดสิบ
อื
แต่ทั้งคู่เนี่ยให้ปันผลพอๆกันนะ
ม
ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นิดๆอ่า คราวนี้คำถามก็คือน้องเกดคิดว่า แล้วคนทั่วไปจะไม่รู้เลยเหรอว่าไอ้หุ้นตัวเนี้ยมันถูกกว่ามูลค่าทางบัญชีไอ้หุ้นตัวเนี้ยมันแพงกว่ามูลค่าทางบัญชี
อื ม
คนที่มีความรู้อย่างกองทงกองทุนอะไรต้องรู้ถูกไหม
ค่ะ
แต่ทำไมเขาถึงจึงยอมซื้อแพง
ซื้อแพงกว่า
ถูกไหม
อืมอันนี้ดูปัจจัยพื้นฐานด้วยประกอบด้วยหรือเปล่าคะ
อ่าอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญตรงนี้ครับถ้าเรา
อืมค่ะ
อันนี้ถึงบอกว่า เวลาเราลงทุนเนี่ยหรือเราดูข้อมูลสถิติหลักทรัพย์เนี่ย เราต้องแยกระหว่างความถูกแพงเชิงตัวเลขกับ ความถูกแพงเชิงตัวเลขก็คือเราเปรียบเทียบว่ามันถูกกว่าสินทรัพย์ถูกกว่าด้วยนี่แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือมันอยู่ที่ว่านักลงทุนเนี่ยให้มูลค่าเท่าไหร่ด้วย
อืม
เพราะว่า นักลงทุนส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีความมั่นใจหรือว่าเชื่อมั่นในหุ้น เค ที บี
อืม
มากกว่าหุ้นเค
มากกว่า
เคพี
ค่ะ
เขาจึงตัดสินใจจ่ายค่าพรีเมียม หรือให้มูลค่าหุ้นตัวนี้มากกว่ามูลค่าทางบัญชี
มากกว่า
คราวนี้เราในฐานะนักลงทุนเนี่ยเราต้องคิดอย่างนี้นะ ถ้าเราจะลงทุนหุ้น เค ที บี เนี่ย ซึ่งมันแพงกว่ามูลค่าทางบัญชีเนี่ย แสดงว่าเราเองก็อยากจะจ่ายค่าพรีเมียมเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะเราคิดว่าหุ้นตัวนี้ มันน่าจะมีคุณภาพบางอย่างที่มันดีกว่าหุ้น เค เค พี ให้เราเชื่อถือเขาเราเลยยอมจ่ายแพงกว่า
อืม
แต่ อีกมุมหนึ่งนะ สำหรับคนที่ตัดสินใจซื้อ เค เค พี เนี่ยนะ
ค่ะ
แสดงว่า เขาคิดว่า ในอนาคตหุ้นตัวนี้ จะ คนจะกลับมาให้มูลค่าเขา
อ๋อ
คือตอนนี้คนไม่ค่อยให้มูลค่าเขาหรอกก็เลยซื้อขายราคาที่ต่ำกว่า
ต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีค่ะ
อ่าใช่แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งที่คนให้มูลค่าเขามากขึ้นเนี่ยเขาก็น่าจะซื้อขายแพงกว่า มูลค่าทางบัญชี
อืม
อ่าอันนี้เป็นที่มานี่เป็นที่มา คราวนี้มันมาอยู่ตรงนี้สิหุ้นบางตัวเนี่ยก็มีคนให้มูลค่าสูงให้มูลค่ามากน้อยแค่ไหนเราสามารถดูได้ผ่านตรงนี้ ราคาหารด้วยมูลค่าทางบัญชีนี่ อ่าเห็นไหม อันนี้ก็คือสังเกตว่ามันหนึ่งถ้าเกินหนึ่งเนี่ยแสดงว่าให้ราคาแพงกว่ามูลค่าทางบัญชี
อ๋อ
อ่าถ้าช่องนี้นะถ้าให้เกินหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งในกลุ่มแบงค์เนี่ยมีตัวที่ต่ำกว่าหนึ่งอยู่หนึ่งตัว สองตัวก็คือ เคเค
เค เคพี
พีกับที
แล้วก็ที
แคป
แคป
อ่าอันนี้ให้ต่ำกว่าแสดงว่าคนเนี่ยไม่ค่อยอยากจ่ายพรีเมียมสองตัวนี้
ค่ะ อืม
นะครับแสดงว่าคนไม่ค่อยอยากจ่ายค่าพรีเมียมสองตัวนี้ คราวนี้ ถ้าเกิดว่า เราไปดูหุ้นกลุ่มอื่น สมมุติเราไปดูกลุ่มอสังหา property ฟ้าบ กด go เข้าไปฟื้น เราก็จะเห็นความต่างพอสมควรอ่ะคราวนี้มาดูอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็ต่างเยอะเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นหุ้นลลินกับ Land and House ตรงนี้นะมันเล็กนิดหนึ่งนะครับ หุ้นลลินเนี่ยมูลค่าทางบัญชีเนี่ยห้าบาทกว่า ราคาในกระดานเนี่ยสี่บาทสี่สตางค์
สี่บาท ค่ะ
แต่หุ้น Land and House เนี่ย มูลค่าทางบัญชีสี่บาท ยี่สิบห้าสตางค์แต่ ราคาหุ้นในกระดานเก้าบาทสามสิบ
เก้าบาทสามสิบอืม ให้มูลค่า เอ่อตัวแลนด์เฮาส์ค่อนข้างสูงมาก
สูงมากถูกไหม
ค่ะ
เออ
สอง สองจุดสามสาม
ใช่ก็คือเรียกง่ายว่าราคาหุ้นในกระดานเนี่ยแพงกว่ามูลค่าทางบัญชี สองจุดสามสาม เท่า
ค่ะ
ในขณะที่หุ้นลลินเนี่ยให้ต่ำกว่ามูลค่าจริงนะถ้าถ้าให้เท่ากับมูลค่าจริงต้องเท่ากันหนึ่ง
อืม
แต่นี่ให้ต่ำกว่ามูลค่าจริงอ่ะเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดสาม แสดงว่าให้ต่ำกว่ามูลค่าจริงลงไปประมาณสัก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เออ เหมือนกันเลยทำทำไมคนให้เครดิตหุ้น Land and House เนี่ยคือขายบ้านเหมือนกันน่ะ คนอาจจะรู้สึกว่าแบรนด์ Land and House เนี่ยมัน น่าเชื่อถือกว่าอ่าดูแล้วบริษัทมันมั่นคงกว่าแข็งแรงกว่าถ้าเราไปซื้อลลินมันจะ
น่าเชื่อถือ
มันจะไหวไหมวะ
อืม
อ่าระยะยาวมันจะไหวไหมนะอ่า คราวนี้เวลาเราดูพวกนี้เราก็ต้องเปรียบเทียบออกไปนะครับเราสามารถเชื่อมโยงไปดูในส่วนของงบการเงินเขาได้ นะครับ เราอาจจะมาที่หน้านี้แล้วเราก็อาจจะพิมพ์หุ้น ลลินเข้าไปดูก่อนฟึบ นะครับ ดูที่ net profit ก็ได้ ถ้าเราดูที่ตัวลลินเนี่ยนะครับเราดูจริงหุ้นลลินเนี่ยเขากำไรสองร้อยกว่าล้านสามร้อยล้านสองร้อยล้านสองร้อยล้านสี่ร้อยล้านสี่ร้อยล้าน แล้วปีนี้ไตรมาสหนึ่ง จากร้อยกว่าล้านเหลือสี่สิบหกล้าน
อื
อ่าไตรมาสล่าสุด
ม ค่ะ
จริงๆแล้วหุ้นลลินถามว่ากำไรเติบโตไหมเติบโตนะ
เติบโต
อ่าเติบโตนะครับแต่ว่าไตรมาสหนึ่งอันนี้ก็รุนแรงนิดหนึ่งคือลดลงรุนแรง นะครับคราวนี้เทียบกับ Land and House ล่ะ ปึ๊บ Land and House เนี่ยก็คือกำไร สามพัน สามพันเก้าร้อย ห้าพันหกร้อย ห้าพันหกร้อย หกพันสี่ร้อย ปีที่แล้วเนี่ย แปดพันสี่ร้อย เลยนะเพราะว่ามีการขายกองทุนด้วยเข้ามา
อืม
เออโอ้โหกำไรโตแบบ ปี๊ดมาก ไตรมาสไตรมาสหนึ่งก็คือกำไรลดลงเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแต่ก็ลดลงไม่ไม่รุนแรงเท่าลลินอ่า
ไม่ อืม
อันนี้บางคนอาจจะคิดว่าโอ้โห Land and House มันกำไรเยอะกว่าเยอะมากแถมไม่พอนะมันก็โตต่อเนื่องเหมือนกัน
ค่ะ ตัวต่อเนื่อง
แต่ว่าโตต่อเนื่องรุนแรงกว่าลลิน
ค่ะ
นะครับและที่สำคัญกว่านั้นไตรมาสหนึ่งแย่ลง
แต่ก็ไม่มาก
ไม่มากเท่าลลินอ่าบางคนก็อาจจะรู้สึกนี่แหละคือค่าพรีเมียม
ค่ะ อ๋อ
อ่าเรารู้สึกว่าเรายอมจ่ายแพงไหม
ยอม
เออคราวนี้มันขึ้นอยู่กับคนนะ
ค่ะ
อย่างบางคนอาจจะบางคนเนี่ยอย่างผู้หญิงเนี่ยบางครั้งซื้อของแบรนด์เนมเนี่ยอาจจะไม่ใช่เพราะว่าติดแบรนด์นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งคือคุณภาพเรามั่นใจว่า
อืมว่าของดี
คุณภาพเขาดีกว่าเราก็เลยคิดว่าเราจ่ายแพงอีกนิดนึงเพื่อได้ของที่คุณภาพดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
เช่นเดียวกันนะครับในในในตลาดหุ้นเนี่ยมันก็มีคนที่ติดแบรนด์เนมราคาหุ้นเหมือนกัน นะครับ เอออันนี้ก็เลยเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่นักลงทุนต้องคิดก่อนจะนำ
อืม
เครื่องมือตัวนี้ไปใช้สถิติหลักทรัพย์ในการเปรียบเทียบนะครับ
ค่ะ ก็คือมีทั้งเปรียบเทียบเรื่องของราคาราคาถูกราคาแพงเปรียบเทียบฐานะทางการเงินด้วยใช่ไหมคะ
อ่า
อืมดูว่าผลประกอบการของเขาในแต่ละปีเนี่ย
สำคัญ เออเติบโตไหม
เป็นอย่างไรค่ะอืมก็เป็นเรื่องที่ต้องดูนะเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งเกี่ยวกับการตัดสินใจลงทุน
ใช่ ใช่ใช่
อืม ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Better Trade นะคะ ในช่วงที่แล้วเราได้พูดคุยถึงสถิติหลักทรัพย์ไปแล้วดูว่ามูลค่าหุ้นตัวไหนเป็นยังไง
ใช่แหละ อ่าถูกแพงเปรียบเทียบกันแล้วเราก็ได้เรียนรู้ว่ามูลค่าหุ้นกับการที่เป็นยังไงปัจจุบันเทียบกับตัวเลขทางการเงิน
ค่ะ ค่ะอืม
กับสิ่งที่คนให้มูลค่า
ค่ะ ทีนี้ในหน้าเดียวกันเลย
อ่า
ในหน้าเดียวกันที่เราดูในเมื่อช่วงที่แล้วนะคะ
อ่า Stock Focus เนาะ
มันยังมีสรุปข้อสนเทศตรงนี้
เออ มันคืออะไร
มันมีประโยชน์กับนักลงทุนยังไงบ้างคะพี่เมธค่ะ
เออ อันนี้คือในกรณีที่เราเปรียบเทียบไปแล้วเราก็โฟกัสแล้วล่ะมาเสร็จแล้วเราก็ไปที่ตรงนี้นะข้อสนเทศตรงนี้เลย
ค่ะ
เราต้องการเจาะลึก
อื
โอ้โห
ม
นี่มันข้อมูลชัดๆหน้านี้นะครับข้อมูลเยอะมาก ประเด็นก็คือนี่เรามาดูหุ้นตัวนี้ก่อนนี่ไม่มีการเปรียบเทียบอะไรบ้างเริ่มจากด้านบน หนึ่งเลยมันมีการเปอร์เซ็นต์ compare นะถ้าเกิดว่าใครไปดูเนี่ยมันจะเห็นแบบว่า เปรียบเทียบระหว่างราคาหุ้น บี บี แอล นะครับ Sector Bank แล้วก็ Set Index สามสีเลยเปรียบเทียบมาให้ดูว่า
อ๋อเปรียบเทียบสามส่วนนะคะ
สามส่วนว่าใครดีแย่กว่ากัน สรุปแล้วหุ้น บี บี แอล เนี่ยอยู่ด้านล่างสุด เส้นต่ำสุด
อืม
ก็คือบอกง่ายๆว่าตอนนี้ราคาฉันเคลื่อนไหวแย่ที่สุดนะ <laughs> ไม่ไม่ไปไหนนะเออบอกกันตรงๆเลย นะครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าเทียบกับจริงๆแล้วในกลุ่มอุตสาหกรรมแบงก์เป็นยังไงตัวเขาเองเป็นยังไงอันนี้คือการเปรียบเทียบนะครับให้ดู
อื ม ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยสามารถดูเป็นแบบ candlestick ได้ดูเป็นแบบแท่งราคาได้ อ่านะครับว่าราคาเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยเขาเฉลี่ยอยู่กี่บาท อ่าราคาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมายังไงบ้างนะครับให้ดู นอกจากนั้นเนี่ยเลื่อนลงไปจากด้านบนนิดนึงนะครับอันนี้คือมีของ สองคลิกนะ คือเป็นกราฟเส้นเป็นเปอร์เซ็นต์ compare คือดูว่าราคาเขาเปลี่ยนแปลงมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ปีก่อนหน้าเนี่ยเปลี่ยนแปลงมากี่เปอร์เซ็นต์ขึ้นลงนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยเป็น candlestick เสร็จแล้วข้างบนเนี่ยเขาจะมีกำกับราคาสูงสุดต่ำสุดที่เกิดขึ้นในแต่ละปีอ่าเดี๋ยวเขาเหวี่ยงขึ้นมาให้ดูนะครับอิงกับราคากราฟที่เราเห็นข้างล่าง
อื ม ค่ะ
ถ้าเลื่อนลงมาข้างล่าง นิดหนึ่ง เดี๋ยวแอบแอบดูทางขวานิดหนึ่งอ่า ทางขวาตรงนี้นะครับเขาก็จะเป็นดูในเรื่องของการเติบโตของรายได้ คราวนี้ เวลาดูไอ้ตัวนี้นะครับมันก็จะมีความ คือก็สะดวกดีนะครับแล้วก็ดู มิติได้คร่าวๆในการวิเคราะห์เชิงพื้นฐานคืออย่างเช่น บี บี แอล ตัวนี้ รายได้ในรอบหนึ่งปีเนี่ยเขาโต สามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
แต่สามปีที่ผ่านมารายได้เขาโต ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบหกค่ะ
นะ แต่ห้ารอบห้าปีจริงๆที่ผ่านมาเขาโต ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่าจริงๆก็ต้องถือว่าปีนี้เป็นปีที่เขาโตน้อยนะเพราะปีนี้เขาโตแค่ สามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าเช่นเดียวกันนะครับเออเนี่ย กำไรจากการดำเนินงานเขาเป็นยังไงบ้าง อันนี้ ลดลงกำไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ดูได้คราวนี้เราไปดูหุ้นแบบ หุ้นทั่วไปสมมติเราดูหุ้นแบบ อ่ะโฮมโปรก็ได้ ไหนๆคราวที่แล้วเรามีการยกตัวอย่างจ่ายปันผลเป็นหุ้นไปแล้ว แอบดูเขาสักหน่อยเขาเป็นยังไงอ่า จริงรายได้รอบห้าปีเนี่ยนะเขาโต หนึ่งร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้พระเจ้าจริงๆห้าปีเขาโตเยอะมากช่องนี้ สามปีก็โตพอสมควรปีนึงก็ยังโตอยู่นะ
ค่ะ
กำไรเนี่ยจากการดำเนินงานก็เติบโตนะครับแต่ว่ากำไรต่อหุ้นเห็นไหมลดลง
ลดลง
เพราะว่าอีตาหุ้นตัวเนี้ยเขาจ่ายปันผลเป็นหุ้นไงน้องเกดื
อ ม
ถูกไหมเมื่อเขาจ่ายปันผลเป็นหุ้นมันก็เกิดการ dilute ก็คือ pattern นี่แหละ
ค่ะ
นะครับตามที่เราเคยเรียนไปสักเทปหนึ่ง นะครับจ่ายปันผลกำไรสุทธิเป็นยังไงอันนี้คือสรุปนะเทียบหนึ่งปีสามปีห้าปีให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เสร็จแล้วนะครับ ขอดูหุ้นอีกตัวอื่นอีกดูไปอีกขออนุญาต เปิดดูตัวอย่างหลายๆตัวนะครับ สมมุติดู เพื่อจะมาดูตรงนี้ นะครับ มาดูว่าจริงๆแล้วเขาทำรายได้ได้เป็นยังไงบ้างอ่าคราวนี้เวลาค่าพวกนี้เราจะมีการเปรียบเทียบนะครับเป็นรายปีปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ เนี่ย เปรียบเทียบให้ดูนะครับเสร็จแล้วคราวนี้มันมาสำคัญตรงนี้ จริงๆในฟังก์ชันนี้ครับเขาจะมีเทรนกราฟอยู่ด้านหน้าเล็กๆนิดหนึ่ง เขาจะให้เราดูว่าจริงๆแล้วรายได้เขา growth ไหม อย่างหุ้นตัวไหนที่รายได้ growth นะครับสังเกตว่ามันก็จะเป็นแท่งเขียวๆเนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้น
ค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วรายได้ของบริษัทเนี้ยเทนเนี่ยรายได้เขาเติบโต
อืม
มากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่า gross profit margin หรือกำไรขั้นต้นเนี่ยเขาเป็นแดงเขียวเขียวแดงสลับอยู่ในแท่งเล็กๆตรงนี้ หมายความว่าจริงๆแล้ว gross profit margin เนี่ยเขาก็มีดีมีแย่สลับกันอ่าไม่ใช่ว่าดีไปหมด แต่ถ้าพูดถึงเลยกำไรสุทธิโดยรวมเนี่ยช่องเนี้ย net profit เนี่ยจริงๆเขาเป็นแท่งเขียวหมด
ค่ะ
ก็คือจริงๆกำไรสุทธิก็ถือว่าเติบโตนะอ่านั่นแค่นั้นไม่พอมี อี พี เอส คือกำไรต่อหุ้นเนี่ยเขาก็เติบโตนะ
อื
อ่าอะไรดู
ม
นอกจากนั้นไม่พอเงินปันผลก็เติบโตนะ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เออเห็นไหมนะครับอ่าอย่างนี้ให้ดูนะครับ
อ่า
มูลค่าทางบัญชี book value เออมูลค่าทางบัญชีก็เพิ่มก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
แสดงว่าจริงๆแล้วบริษัทเนี่ยมีสินทรัพย์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มูลค่าทางบัญชีก็เลย
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่าซึ่งเป็นเกณฑ์ดีเนาะ
ค่ะ
อ่าซึ่งเป็นเกณฑ์ดีนะครับเอออันนี้เราก็สามารถดูพวกนี้นะครับประกอบการตัดสินใจได้นะครับแต่ว่าไอไฮไลท์ตัวนี้นะครับมันก็คือหนึ่งเลยนะครับผมจะบอกว่าให้เราดูเรื่องของเทรนตรงนี้ในการประกอบนะครับว่าดูแบบง่ายๆก่อนถ้าเขียวหมดเลยเนี่ยดี
อื
ถูกไหมอ่าเขียวหมดเขียวหมดเขียวหมดตัวนี้ดีนะครับแต่ถ้าเขียวสลับแดงแสดงว่าเขาเป็นบริษัทที่ยังมีการแกว่งตัวของ
ม
ratio ตรงนั้นคราวนี้ต้องมาดูว่าการแกว่งตัวของ ratio ตรงนั้นคืออะไรสิ่งที่เรากังวลที่สุดก็คือว่าในส่วนของเบอร์แรกนะเรากังวลเรื่องของรายได้ก่อน
ค่ะ
อ่าถ้าในส่วนของรายได้เนี่ยมีการแกว่งตัวนะครับแสดงว่าธุรกิจนั้นอาจจะดูแล้วไม่ค่อยมั่นคง
อื
แต่ถ้าบริษัทไหนที่มันเป็นแบบโซนเนี้ย
ม
revenue เนี้ยอ่า
ค่อนข้างสม่ำเสมอถูกไหมคะรายได้
อ่าโซนตรงนี้โซนตรงนี้
ค่ะ
แค่ตรงนี้นะครับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องอ่าอันนี้ถือว่าดีนะครับก็คือเราสังเกตได้ว่าเขียวเล็กๆข้างหน้าเขียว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 แต่ตอนนี้มันออกมาถึง
อืม
คิว หนึ่ง นะครับไอ้ที่เห็นแดงแท่งเตี้ยๆล่าสุดเนี่ยมันเกิดจากเออบางคนอาจจะไม่เห็นมันเล็กมากนะเออก็มันคือแค่ไตรมาสเดียวแหละแต่จริงๆเราต้องรอดูสิ
<laughs> ต้องรอดูทั้งปีใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่แต่อันนี้มันเขียว
อันนี้จะเป็นภาพสรุเอ่อสรุปทั้งปีถูกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ถือว่าดีนะต่อมาที่สำคัญจริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้เราก็อยากให้มันเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะ
อืม ค่ะ
ก็คือไอ้ gross เนี่ย gross margin ก็คือกำไรขั้นต้นเนี่ยจริงๆแล้วลึกๆเนี่ยเราก็อยากให้มันเป็นเขียวติดกันนะอ่าแต่มันอาจจะยากบ้างตามสภาวะเศรษฐกิจเนาะตามอำนาจต่อรองนะครับก็ก็มีบ้างอ่าแต่ว่าเอ่อกำไรจากการดำเนินงานเนี่ยเราก็อยากให้มันเติบโตเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืมอืม
เอออย่างเงี้ยนะครับสิ่งที่เรามาให้ความสำคัญอีกอันหนึ่งเนี่ยเลื่อนลงมาเรื่องเออก็คือเงินปันผลเมื่อกี้พูดไปบ้างแล้วลงมามูลค่าทางบัญชีเพิ่มขึ้นอ่าที่ยังไม่ได้พูดถึงจริงๆอยากให้ดูตัวนี้ครับ Investment Cash Flow เออ Investment Cash Flow เนี่ยก็มันสำคัญตรงที่ว่าเราดูว่าบริษัทนั้นเนี่ยมี การลงทุนต่อปีเท่าไหร่
อืม
นะครับแล้วก็ จริงๆแล้วเราเราอยากได้บริษัทที่มันไม่หยุดลงทุนนะครับน้องเกด
ค่ะ
ตราบใด ที่เขายังลงทุนอยู่หรือหรือพยายามที่จะขยายตัวเองคิดว่าตัวเองยังเติบโตได้อีกเนี่ย ในผู้ถือหุ้นจริงๆลึกๆ happy นะเพราะว่าเราเมื่อเขาลงทุนมากขึ้นก็หมายความว่าในอนาคตจะมีกำไรมากขึ้น เพราะงั้นถ้าเขาต้องการรักษาอัตราการเติบโตเนี่ยเขาต้องรักษาระดับการลงทุนเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
นะครับเพราะงั้นเนี่ยตัว investment cash flow เนี่ยเราจำเป็นต้องดู ถ้าเกิดเขาลงทุนน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนกระทั่งเลิกลงทุนไปเลยอันเนี้ยจริงๆเราอาจจะคิดว่าบริษัทนั้นอาจจะหยุดโตนะ
ค่ะ
มีคำพูดอันหนึ่งของนักลงทุนที่เป็นสายลงทุนพื้นฐานเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเราไม่ได้ดูหุ้นว่ามันขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ แต่ว่าเราดูว่าบริษัทนั้นยังโตได้อีกมากหรือโตได้อีกน้อย
อืม
อย่างบริษัทที่โตมากแล้วอ่ะมันมั่นคงแล้วเนี่ยมันอาจจะโต อีกไม่ได้ก็ได้นะ
อ๋อ
เพราะว่ามันโตจนแบบเต็มแล้ว
เต็มเต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้วหรือเปล่านะครับแต่ในขณะที่เป็นบริษัทที่ไซส์เล็กมากๆเลยนะครับมันอาจจะยังโตได้อีกมากยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าพี่ถามว่าจริงๆแล้ว ทุกวันนี้จริงๆแล้ว มันจะมีเรื่องของค้าปลีกที่เราคุยกันคราวที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันก็คงยังโตได้อีกถูกไหมน้องเกดสันนิษฐานมันยังโตได้อีก แต่น้องเกดคิดว่า ถ้าเกิดว่า สาขาของธนาคารอย่างเงี้ย
อืม
ยังจะโตได้เพิ่มธนาคารจะจะขยายสาขาเพิ่มไหม เพราะว่าทุกวันนี้มันมี online banking เยอะ
ใช่ค่ะ
คนก็อาจจะ คืออาจจะเขาอาจจะไม่ค่อยขยายโดยการเพิ่มสาขา
อาจจะมีคือมันมี ตำบลละสาขาอะไรอย่างงี้ก็น่าจะพอแล้วแต่บางที่ถ้าเป็นต่างจังหวัดถ้าถ้าเป็นบ้านหนูเองเนี่ย
อ่า เออ
ธนาคารจะไม่ได้มีครบทุกธนาคารทุกธนาคารนะคะจะจะมีแค่เป็นบางบางธนาคารอ่า
อ๋อ เออใช่ไหม
แล้วบางธนาคารก็จะไปอยู่อีกอำเภอหนึ่งอยู่อีกตำบลหนึ่งอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
อ๋อเราก็ต้องข้ามไป อ๋อก็คือจริงๆเขาไม่ได้หนึ่งตำบลหนึ่งหนึ่งสาขาคงคงไม่ขนาดนั้น
ค่ะ ใช่ ไม่เหมือนเซเว่น
<laughs> ไม่ไม่เหมือนเซเว่น
เดินไปก็เจอ
เดินไปก็เจออาจจะไม่ถึงขนาดนั้นประเด็นก็คือประมาณเนี้ยก็คือเราเราคิดว่าบางบริษัทอาจจะหยุดลงทุนบ้างแต่นี่ก็เป็นการยกตัวอย่างนะจริงๆเคสนี้มันก็ไม่เชิงตรง
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเราไปเจอบริษัทหนึ่งที่แบบเฮ้ยมันยังไม่เคยมีขายเลยอะไรเงี้ยเออแล้วบืริษัทที่อาจจะโตมากเช่นเช่น
อ ม
สมมติยกตัวอย่างขึ้นมามันอย่างที่พี่เคยพูดสอนเด็กๆนะครับถ้ามันมีบริษัทหนึ่งเนี่ยขายสเปรย์กำจัด อึสุนัขเนี่ยครับที่แบบฉีดแล้วแบบ
อ๋อฉีดแล้ว
หายไปเลยเออแล้วมันเกิดขึ้นในในประเทศไทยเนี่ยมันก็อาจจะเฮ้ยว้าวเหมือนกัน
หายไปเลย อืม
แล้วไอ้บริษัทเนี้ยมันก็คิดว่าในในคนไทยที่รักสุนัขเนี่ยแล้วก็เลี้ยงสุนัขเนี่ยอาจจะซื้อใช้เยอะ
ค่ะ
เอออันนี้มันเพิ่งเกิดเนี่ยมันอาจจะมีแค่สาขาเดียวแสดงว่ามันอาจจะมีได้อีกหลาย
มีโอกาสมีได้อีกมีเพิ่มขึ้นเรื่อย
มีได้อีก ถูกไหมแม้ถึงมันจะเป็นบริษัทเล็กๆอ่ะแต่เราดูแล้วโอ้โหโตได้เยอะมากเลยอ่ะ
ๆอันนี้ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบอย่างร้านอาหาร
เออ
สมมติร้านนี้อร่อยมากเลยแต่มีสาขาอยู่เนี่ยยังไงก็ต้องมากินที่นี่
เออสาขาเดียว
ถ้าเกิดว่าเขามีแนวโน้มไปเปิดอีกสาขาหนึ่งแปลว่าในอนาคตเขามีแนวโน้มที่จะเปิดเพิ่มขึ้นอีกถูกไหมคะอืมเป็นลักษณะประมาณนี้
เออ ใช่ใช่ใช่เออ ประมาณนี้ไม่งั้นเราก็ต้องดูในเรื่องตรงนั้นนะประกอบ
ค่ะ
นะครับก็คือไอตัว investment cash flow มันก็คือเราดูว่าเขาลงทุนแหละแต่เราก็อยากได้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ประมาณนี้เนาะ
คือลงทุนไปแล้วแล้วมีการลงทุนเพิ่มอีกไหมอย่างนี้ใช่ไหมคะในแต่ละอันนี้คือในแต่ละปีใช่ไหมคะที่เราต้องดู
อ่า ใช่ครับใช่ครับเขาก็จะมีงบ แล้วก็เลื่อนลงมาขอเข้ากลับไปที่โปรแกรมอีกนิดหนึ่งเลื่อนลงมาข้างล่างนิดหนึ่งมันจะมีส่วนที่เป็น sector peer นะครับก็คือมีการ เรียง ranking กลุ่มอุตสาหกรรมใกล้ใกล้เคียงครับมาให้ดูด้วย พออันนี้พี่พิมพ์ในส่วนของหุ้นตัว Big C ไปเนี่ยนะครับเขาก็ ด้านล่างเปรียบเทียบ ซี พี โอ ให้ดู
อืมเป็นกลุ่มเดียวกันใช่ไหมคะเป็นอ๋อ
เปรียบเทียบ Makro อ่า Home Pro บี เจ ซี Robinson เนี่ยนะครับว่า ไซส์เป็นยังไงบ้างอ่าถ้าเทียบ Market Cap เนี่ยเออเป็นยังไงดูคู่แข่งเราซะหน่อยสิ เออในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันเป็นยังไงบ้างนะครับเปรียบเทียบออกมาให้ดู
ค่ะ
แล้วก็ดู quarter ล่าสุดเป็นยังไงบ้าง quarter ก่อนหน้าเป็นยังไงบ้างรายได้เติบโตเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์แต่ละปีเติบโตเท่าไหร่
อืม
นะครับปันผลเป็นยังไงบ้างอ่าเนี่ยนะครับ มีการ compare แล้วก็เลื่อนลงไปอีกตึ้ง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 อันนี้ อ่าเราก็จะเห็นว่าใครเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่เขาบ้าง
อ๋อ
อ่านะครับ และถ้าเกิดว่าใครที่งงในเรื่องของ ความหมายนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างสุด ความหมายเต็มไปหมดเลย
อื
อ่าภาษาอังกฤษภาษาไทยแปลให้เบ็ดเสร็จ
ม จะรู้เลยว่าอะไรบางทีเราได้ยินคำแปลกๆมาก็เข้ามาดูในนี้ได้เลยว่าเอ๊ะมันหมายความว่ายังไงขยาย
อ่า
นิยามขยายความคืออะไร
ความเออที่เรางงไอ้เรื่องข้างบนเนี่ยถ้าเราจะงงอีกแปลเป็นไทยงงแนะนำเอาคำไทยไป search Google <laughs> จะช่วยได้อีกหน่อยหนึ่ง
ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวประโยชน์ของ Stock Focus นะคะ
อ่า
จริงๆยังมีอีกมากมายเลยที่เรายังไม่ได้พูดถึงใช่ไหมคะคือนี่ก็เป็นคร่าวๆหลักๆที่สามารถนำมาใช้แล้วก็มาดูประกอบการลงทุนในทุกๆครั้งของนักลงทุนได้ใช่ไหมคะค่ะสำหรับเทปหน้านะคะจะเป็นเรื่องอะไรนะคะต้องติดตามค่ะแต่วันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอขอบคุณพี่เมธมากๆที่เข้ามาร่วมให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม
อ่า ใช่ใช่ใช่ ครับ
eFin Stock Pickup ในวันนี้ค่ะก่อนจากกันไปนะคะต้องขอขอบคุณ eFinance Thai ค่ะ eFin Stock Pickup เลือกหุ้นให้ถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมด้วยโปรแกรม eFin Stock Pickup eFin Trade Plus วางแผนการลงทุนแก้ปัญหาการซื้อขายสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ